ครับปัจจุบันนี้เวลาเราไปซื้อลูกไก่เนี่ยเขาจะขายไก่ตัวเล็กๆบางทีก็2 วัน 3 วันนะฮะซึ่งบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ได้เลยว่าไก่ตัวเล็กๆอย่างเนี้ย มันมีตัวผู้ตัวเมียแล้วจะดูกันยังไงนะฮะวันนี้ผมมายืนอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้การเลี้ยงไก่ตะเภาทอง ที่ อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี ตอนนี้ผมอยู่กับ คุณชัยกรผิวเกลี้ยงนะชัยธรฮะผิวเกลี้ยงเป็นเจ้าของฟาร์มนะเดี๋ยวก็
ครับ
คุณชัยธรก็จะอธิบายว่าวิธีดูลูกไก่เนี่ยตัวผู้ตัวเมียเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ
ครับก็ดูง่ายๆนะครับก็ความใกล้เคียงก็อาจจะมีบ้างนะครับก็ประมาณ 90%นะครับเราดูที่ปลายขนไก่แรกเกิดนะครับ ถ้าปลายขนสลับอย่างเงี้ยครับเห็นไหมฮะปลายขนสลับกันอย่างเงี้ยเป็นลักษณะฟันปลาเห็นไหม
ครับ
เห็นไหมครับ
ฮะ
เป็นลักษณะฟันปลาอย่างนี้ตัวเมีย
ตัวเมียอ๋อ
ครับ ครับแต่ถ้าปลายขนเนี่ยปลายขนเนี่ยแล้วระหว่างร่องเนี่ยที่มันเป็นฟันปลาถ้าตัวผู้เนี่ยมันจะเสมอกันเลยไอ้ขนระหว่างร่องเนี่ยมันจะขึ้นมาเสมอกันเลยครับเป็น
อ๋อ ครับอ๋อนี่
คู่กัน
อันนี้สังเกตดูในที่ร่องๆตรงนี้นะนี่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 นะนี่
ใช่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  อันนี้จะเป็นลักษณะสลับฟันปลาก็จะเป็นตัวเมีย
เนี่ย ถ้าเป็ดตัวเมียสลับเป็นฟันปลาสูงบางอันก็ยาวบางอันก็สั้นใช่ไหมไม่ตรงกันแต่ถ้าเกิดว่า
ใช่ใช่ใช่ ถ้าเป็นตัวผู้จะเสมอกันหมดเลย
จะเสมอกันนี่นะฮะเคล็ดลับง่ายๆจากคุณชัยธรฮะ
ครับ ครับ
เวลาเลือกซื้อลูกไก่ตัวผู้หรือตัวเมียต้องดูที่ปลายปีกนะฮะ
ครับวิธีสังเกตง่ายๆครับบางคนฝีมือก็จะบีบตูดบางคนฝีมือก็จะจับตะเกียบแต่ว่าอันนั้นมันจะช้ำไก่มันจะช้ำเวลาเนี่ยเราจับขึ้นมาดูปีกอะความคลาดเคลื่อนก็อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองแต่โดยส่วนใหญ่มันก็จะใกล้เคียงกัน
อืม อืม อืมครับ ครับอย่าลืมครับซื้อลูกไก่ดูที่ปีกฮะดูว่าถ้าปีกปลายปีกเนี่ยขนจะเสมอกันนั่นก็คือตัวผู้แต่ถ้าเกิดว่าปลายขนนี่
ครับ ตัวผู้อะ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นตะเกียบมาเป็นพันฟันปลานะคือไม่ตรง
สลับฟันปลา ฟันปลา
ยาวยาวมั่งสั้นมั่งอย่างนี้ก็เป็นตัวเมียครับ
ตัวเมีย